สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Tecno Spark 30C กับมือถืองบ 3,490 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ใต้คลิปนี้ให้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้กับสเปคคือมันโคตรคุ้มครับ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาถือว่าใช้งานได้ดีมากครับ พีสเปคตัวนี้มันเป็นอย่างไรผมตัวนี้ให้แรมมา6กิกบวกเพิ่ม6กิกกับความจุ 128กิกผมตัวนี้ ซึ่งตัวกล้องให้มาคือเยอะจริงครับ กล้องหลังให้มา 50 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน ถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งานผมลำโพงให้เป็นลำโพงคู่แบบตัว DTS ครับ ซึ่งลำโพงเสียงถือว่าเสียงดีมากครับลำโพง 2 ตัวไว้เล่นเกมผมขับเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ บอกเลยว่าตัวนี้สับพีรู้สึกว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ ตัวนี้มีตัวรีโมทอินฟราเรดผมทำให้เราควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีสามารถเป็นรีโมทได้ด้วย ซึ่งให้มาถือว่าสเปคดีมากครับ กันฝุ่นกรองน้ำที่ IP54 ด้วย โห ถือว่าสเปคสับพีตัวนี้ให้มาจัดเต็มครับ หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้วผม refresh ในการ touch คือตัวนี้ให้มาเป็น 120 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 แล้วก็ 120 Hz ซึ่งสเปคบอกเลยว่าตัวนี้ให้หน้าจอในการ touch ถือว่าดี หน้าจอสู้แสงสปีใช้งานมาตัวนี้ ถือว่าหน้าจอสู้แสงระดับที่ดีนะผมตัวนี้นะครับ support Netflix เป็น L1 ด้วย เฮ้ย ซึ่งมันดีมากกับตัวนี้บอกเลยว่าสเปคเกินค่าตัวครับ แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์กับตัวนี้ Fast Charge 18 วัตต์ ถือว่าสเปคกับงบ rate 3,000 สปีรู้สึกว่าตัวนี้ให้มาสะใจมาก กับ CPU ตัวนี้ให้มา MediaTek Helio G81 ครับ ซึ่งเป็น Octa Core ความเร็วเล่นเกม ROV 60 เฟรม บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับ ตัวหน้าจอสปีนะ กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย ถือว่าดีไซน์ในปีนี้ทำการบ้านมาดีมากสำหรับตัว Tecno Spark 30C ครับ พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า เฮ้ย body ในการดีไซน์มันมีความสวยงาม และอันมีความทนทานจริงครับผมนี้ผ่านการรองรับจากการตกกระแทกมาผมนี้สเปคของการออกแบบดีไซน์พี่ให้10เต็ม10เลย คือดีไซน์สวยจริงครับ นี่ครับ ดีไซน์ในการออกแบบสวยงามมากครับ ซึ่งมี 2 สีนะ อันนี้คือสี Orbit White มันจะมีสีดำคือ Orbit Black ครับ ซึ่งเป็นสีที่พี่รู้สึกว่าในการดีไซน์มีความเป็นพรีเมียมมากครับ ซึ่งวัสดุแบบเดียวกับสมาร์ทโฟนแบบ High-end อะรู้สึกว่าตัวนี้ดีไซน์อย่างหรูหราและมีความทนทานด้วยผม ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์อย่างสวยอะ เฮ้ยดีไซน์มันโคตรสวยเลยผมตัวนี้ ซึ่งดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวงแหวนของดาวครับนี่ครับสังเกตไหมว่าวงแหวนของผมตัวนี้ ซึ่ง มันสวยงามมากอ่ะ โคตรสวยอ่ะพี่ชอบตัวนี้มากเลยครับผม คือดีไซน์มันอย่างแจ่มผมตัวนี้ ดีไซน์โคตรสวยผมตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์มันสวยจริง นี่ครับ ดีไซน์มัน โคตรสวยอ่ะ ด้านข้างผมตัวนี้ก็จะมีปุ่มสแกนนิ้วมือ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมสามารถใส่ซิมได้2ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card ผมที่สล็อต3นะครับผม ซึ่งให้มาถือว่าจัดเต็มมากตัวนี้นี่ครับ พี่ชอบในการออกแบบของตัวเครื่องมาก มันสวยจริงครับผมตัวนี้ผ่านการทดสอบเพื่อความแข็งแกร่งและทนทานครับผมตัวนี้สามารถตกจากที่สูงถึง 1.2 เมตรได้ ซึ่งบอกเลยว่าทดสอบทั้ง 6 ด้านผมตัวนี้ 4 มุม ซึ่งทำ 18 ครั้งในการทดสอบตัวนี้บอกเลยว่า คือมีความทนทานและแข็งแรงจริงครับ นี่ คือเฟรมน่ะพี่ชอบเฟรมของตัว body เครื่องครับ เพราะว่าเฟรมมันมาทำมาจากอลูมิเนียมครับผม ความแข็งแรงสูงของผมตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็หน้าจอผมมีความแข็งแกร่งจริงครับ ซึ่งพีทดลองในการใช้งานมาถือว่าตัวนี้อึดทนจริงครับ โอ้อย่างสวยอ่ะ body สวยงามมากครับผมตัวนี้ ผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ มาดูว่าหน้าจอผมตัวนี้มันเป็นไงบ้างในการปรับครับ ซึ่งผมหน้าจอในการปรับสามารถปรับ refresh ของหน้าจอผมได้นี่ครับผม นี่ครับผมในการปรับ ซึ่งพี่ขอเรื่องแสงครับ คือหน้าจอตัวนี้ผมสู้แสงดีมากนะครับผมนี่ครับ ปรับเป็น 60 90 120 เฮิรตซ์สามารถปรับ refresh ของหน้าจอไปด้วย ซึ่งฟังก์ชันของตัวนี้สำหรับพี่นะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ นี่ครับ หน้าจออย่างสวยผมตัวนี้ นี่ครับ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆสำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ โทรศัพท์ของฉันครับ ตัวนี้ครับ ก็จะบอกสเปคผมตัวนี้ครับ เพิ่มแรมผมแรมได้นี่ครับ2จิก4จิก6จิก เราสามารถเพิ่มตัวแรมพัดได้เพิ่มผมตัวนี้ ถือว่าดีมากครับ แบตให้มา 5,000 ถือว่า 1 วันพีใช้มาตัวนี้ ถือว่าเพียงพอมากผม หน้าจอ HD พัดนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 Bluetooth เวอร์ชัน5 นะครับ หน้าจอสู้แสงดีมากครับผมตัวนี้สำหรับพีถือว่าโอเคมากนะครับ ลำโพงผมตัวนี้สามารถปรับ Equalizer ผมของเสียงลำโพงได้ด้วยนะผมนี่ครับ ปรับเป็น Smart เพลงวิดีโอและเกม สามารถปรับได้ผมนี้เป็น Android 4 เวอร์ชันเต็มนะครับผมตัวนี้ ซึ่งสามารถโคลนแอปได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถโคลนแอปได้ด้วยก็ผมมีการแจ้งเตือนเวลาเราชาร์จแบตหรือว่ามีคนโทรมาผมตัวนี้ก็แจ้งเตือนว่า Dynamic Point ผม ซึ่งอันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่พี่รู้สึกว่าแฮปปี้มาก นะครับผมประสานหน่วยความจำหน้าต่างลอยผมตัวนี้ ซึ่งมีหน้าต่างลอยด้วยถือว่าโอเคมากอะสำหรับพีถือว่าโอเคมากผมมีแอปแฟดมีหมวดเกม มี smart hub คือมันมีเกือบครบหมดเลยอะ option น่ะ โหสุดมากผม option ถือว่าดีมากผมตัวนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันดีจริงครับ touch ดีมาก touch สำหรับพีถือว่าติดนิ้วดีมากครับ มันมีความลื่นไหลและมีความ smooth มากครับผมตัวนี้ นะครับรีโมทควบคุม IR มันก็มีผมในการควบคุมผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ คือ option ต่างๆสำหรับพีตัวนี้ถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับ นะครับไฟฉายผมตัวนี้สามารถมีไฟฉายทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ เพราะว่ามีไฟแฟลชทั้งบริเวณด้านหน้าและหลังของผมของตัวกล้อง ซึ่งอันนี้ให้มาจัดเต็มมากไฟแฟลชครับผม มันผ่านการรองรับโดยการใช้งานไหลลื่นถึง 4 ปีครับ ซึ่งในการทัดในการกดสับพีรู้สึกว่าตอนนี้คือมีความ smooth มากครับ นี่ครับผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ support กับแอปธนาคารต่างๆ ได้อย่างเพียงพอผมตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเกมเนาะเล่นเกมในตัว Helio G81 ผมที่พีใช้งานมา ROV พี่ว่าเป็น 60 เฟรม บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ แบตนะผม แบตประมาณอยู่ที่ 10 นาทีต่อ 3-4% ถือว่าแบตอึดครับ แล้วก็จัดการความร้อนดีมาก ชื่นชมเลย ตัวนี้
Legendary!
ทัดดีมากเลยอ่ะ โอ้ทัดดีทัดดี
Dragon and Slayer have evolved. Ultimate! Double kill!
โอ้ทัดโคตรดีอ่ะ
Dominating!
คืออะครับผมเวลาตีบวกน่ะมันจะตกที่ประมาณ45 หรือว่า 47 48 แต่พี่รู้สึกว่าเฉลี่ยประมาณนี้ถือว่าคุ้มครับ เดี๋ยวโคตรเลยเลย ทัดดีมาก ดูว่าผมดูหัดตีมังกรครับ คือพี่รู้สึกว่าทัดมันดีอ่ะ แล้วกดของนิ้วอ่ะถือว่า
An enemy has been defeated. Double kill!
โหทัดอย่างแจ่มบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าเป็นมือถือที่ทัชดีมากครับ แล้วก็จัดการความร้อนสับพีถือว่าจัดการความร้อนดีมากครับ สุดยอดจริงครับผมตัวนี้ Free Fire เนี่ยพี่ปรับเป็นกลางๆนะผมตัวนี้บอกเลยว่าลื่นมากครับ พี่ชอบเสียงลำโพงมากอะลำโพงคู่รู้สึกว่าเสียงมันดีมากเลยครับผมตัวนี้
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ดูการทัด ภาพโคตร PUBG Mobile พี่ปรับเป็นค่า default ถือว่าสบายผมตัวนี้เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นค่าต่ำๆค่า default ถือว่าเล่นได้ผมตัวนี้แล้วก็เกม Free Fire พี่ปรับเป็นกลางๆถือว่าเล่นเกมถือว่าหายห่วงครับในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับมาดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องไปสัมผัสมามันเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมาบอกเลยว่ากล้องคือมันใช้งานง่ายครับพี่ชอบ UI ของตัวกล้องมากครับนี่ครับ ภาพยนตร์ วิดีโอ AI Cam รูปบุคคล โหมดพิซซ่าเพมืดแล้วก็เพิ่มเติมครับ ซึ่งมีหมวดต่างๆให้เราใช้งาน ครบหมดครับแล้วก็มีตัวแกลเลอรี่ของรูปภาพผมแยกมาให้เราผมตัวนี้นี่ครับซึ่งพีไปทดลองในการถ่ายรูปมาถือว่าสีสันของรูปภาพสีสันสวยงามมากครับ สวยจริงครับอันนี้ของชมว่าสีสันถือว่าสวยครับ สวยงามมากบอกเลยว่าสวยจริงสีสันของรูปภาพอะ โห สีสันอย่างแจ่มถ่ายธรรมชาติยิ่งสวยอ่ะ โหมันถ่ายธรรมชาติสวยงามมากซึ่ง AI ในการจับโฟกัสรูปภาพบอกเลยว่าตัวนี้จับโฟกัสมาดีมากครับดูผม อันนี้พีผมทำการถ่ายตัววิดีโอมานะครับ สุดมาก พีชอบมากผมในการถ่าย คือมันนิ่งมากครับผมตัวนี้แล้วรูปภาพในการจับโฟกัสอ่ะถือว่าทำการบ้านมาดีมากเลยครับผมตัวนี้นี่ครับ โคตรสวยครับผมบอกเลยว่ารูปนี้พี่ถ่ายมาคือแบบเป็นมือถือที่ถ่ายรูปสวยมาก คุ้มมากกับงบ rate ประมาณแบบ rate 3,000 น่ะ ชอบอะชอบครับผมบอกเลยว่าพี่ไปเดินไปถ่ายธรรมชาติมาตัวนี้เป็นมือถือที่สำหรับพี่นะรู้สึกว่าดีมากครับกล้องหน้า8ล้านจับโฟกัสก็ถือว่าดีมากครับ คุณภาพดีจริงกล้องดี body สวย body แข็งแกร่งหน้าจอลื่น เกินคุ้มจริงบอกเลย ชอบครับจับโฟกัสดีมากรูปภาพผมซึ่งเอาตรงนะกล้องพี่ให้ผ่านครับ คือใครที่กังวลว่ามือถือ rate ตัวนี้ 3,000 กว่าบาทกล้องจะดีไหม confirm เลยว่ากล้องดีมากครับมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงเป็นไงบ้างผมสำหรับตัวนี้พี่ผมจะขอเปิดลำโพง2ตัวกับเสียงตัวนี้มันจะเป็นไงบ้างนะครับ มาดูครับว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
Still go. I never answer to no, man, I still go.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be.
สำหรับพีตัวนี้เสียงถือว่าดีมากครับ เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสมมากครับ เสียงแหลมคือพอดีพองามมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีเรื่องเสียงลำโพง 2 ตัวแบบตัว DTS พีให้ผ่านครับ เสียงคือดีมาก ชื่นชมเลยว่าตัว Tecno Spark 30C เนี่ยลำโพงคู่แต่ขับเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ซึ่งอันนี้ชื่นชมจริงเลยว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ มันเป็นอะไรที่ work มากครับ และ Wi-Fi ผมตัวนี้มันเป็น Super Wi-Fi บอกเลยว่าตัวนี้สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ โห คือเอาตรงนะ คือพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ happy มาก หลังจากพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าครบจบครับ ฟังก์ชันทุกอย่างตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับมันมีความเลื่อนไหลของสมาร์ทโฟนมากครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ผม support ในการแสดงเป็นแนวนอนครับ เวลาเราชาร์จแล้วผมตัวนี้ก็แสดงผลออกมาได้ ซึ่งสามารถตั้งค่านาฬิกาได้ สเปคให้มาเกินกับค่าตัวมากครับ บอกเลยว่า work มาก โคตรชื่นชมเลยครับผมตัวนี้นะครับผมว่าตัวนี้น่าใช้งานมากครับ ครับ ฟังก์ชันของตัว IR ผม แล้วก็สามารถผมตั้งค่าเพิ่มเติมได้ผมนะครับ คือมันเป็นฟังก์ชันที่พี่รู้สึกว่าให้มาคือดีมากนะครับผม ปรับทีวีครับผมลำโพงก็ได้ผมตัวนี้นี่ครับ ซึ่งปรับได้เยอะมากครับ เกือบ15 ประเภทของอุปกรณ์ครับ ในการปรับของรีโมทคอนโทรลครับ สุดยอดจริงอันนี้ขอชื่นชมเลยผม แล้วก็มีตัว Always on Display ครับ สามารถตั้งค่าในการ standby หน้าจอผมในการดูนาฬิการะหว่างพักหน้าจอได้ผมตัวนี้ ซึ่งให้มาก็ถือว่าดีมากครับผมนี่ครับ ซึ่งเอาตัวนะพีใช้งานตัวนี้มาขอสรุปให้ฟังเลยว่ามันเป็นไงบ้างผมตัวนี้แบตถือว่าดีมากครับ ตัวกล้องพีให้ถือว่ากล้องสเปคดีมากในการถ่าย skin tone แล้ว AI ของ Tecno Spark ตัวนี้บอกเลยว่าทำการบ้านมาดีมากครับลำโพงคู่เสียงถือว่าเสียงดังฟังชัดครับลำโพงเสียงดี พีเอาไปใช้งานกลางแจ้งลำโพงถือว่าตัวนี้หายห่วงครับ หน้าจอครับสู้แสงคือดีมากครับ หน้าจอทัชกดสบายหายห่วงของ refresh 120 Hz พีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ ชอบครับ CPU Helio G81 Octa Core ใช้งานทั่วไปสับพีถือว่าตัวนี้มันเพียงพอมากครับผมในการขับเคลื่อนในการ support กับแอปต่างๆ ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่สับพีถือว่ามือถือตัวนี้มันน่าใช้งานและมันก็ใช้งานดีจริงๆครับ body มีความแข็งแกร่งผ่านการรับในการตกถึง 1.2 เมตรครับ ถือว่าสเปคเกินคำว่าคุ้มจริงครับ ซึ่งพีชอบผม body มาก body มันมีความสวยงามในการออกแบบแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกเป็น2 กิกผมตัวนี้กับความจุของตัวเครื่อง ROM คือ 128 กิกก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานในการ fast charge 18 วัตต์ แบตให้มา 5,000 แอมป์ใช้งาน 1 วันถือว่าเพียงพอครับ บอกเลยว่าประสิทธิภาพตัวนี้การันตี 4 ปี ในการใช้งานด้วยความที่มันไหลลื่น 4 ปี ซึ่ง Tecno Spark 30C ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เอาตรงนะสับพีนะ รู้สึกว่ามันคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ